สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fa&Four BARBER SHOP นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมีทรงผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ผมน้อยผมบางนะครับ แล้วก็ผม ไม่มีน้ำหนักเลยนะครับ หวีไปทางไหนมันก็จะไปตามหวีเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ยากที่สุดก็คือผมด้านข้างนะครับ บริเวณขมับนะครับ จะชี้โค้งขึ้นด้านบนนะครับ ถ้าเราตัดยาวนะครับ มันก็จะดีดออกด้านข้างนะครับ ก็จะทำให้ไม่สวยนะครับ อันนี้ก็สอบถามลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็ว่าสั้นเลยก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็ จะต้องค่อยๆค่อยๆเล็มตัดนะครับ จะไม่ได้รีบนะครับ อันนี้ก็เข้าใจนะครับ สำหรับคนผมน้อยผมบางนะครับ ตัวช่างเองนี่ก็ด้านบนไม่มีละผม ก็จะพยายามตัดออกมาให้ดูดีที่สุดนะครับ ก็ค่อยๆแต่งค่อยๆเล็มนะครับ แต่ยังไงสำหรับลูกค้าที่มีลักษณะผมเส้นแบบนี้นะครับ เส้นเล็กบางแล้วก็ผมน้อยนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้เป็นทรงผมที่สั้นที่สุดนะครับ อาจจะเป็นพวก skin fade ก็ได้นะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ ผมใช้ฟันรองคู่กับหวีเลยนะครับ ไม่อยาก จะให้มันสั้นมากนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ จะ ค่อยๆเอาความยาวออกแล้วจะค่อยๆแต่งทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะค่อยๆทำไปทั้งสองด้านนะครับ พอถึงด้านบนนะครับ ช่วงที่ผมเริ่มน้อยนะครับ ถ้าเราสวมฟันรองนี่ก็จะไม่ค่อย ตัดไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ก็จะถอดฟันรองออกก่อนนะครับ ค่อยๆไล่เอาความยาวออกนะครับ
ไปกินหมูกระทะเด้อ วันเกิดหลานเขย
มันเกิดใคร
เกิดหลานเขย
จิมมี่อ่ะ พอผมเริ่มสั้นนะครับ เราก็จะเริ่มมองเห็นทรงนะครับ ก็จะมาค่อย เก็บแต่งนะครับ ทีละนิดทีละนิดนะครับ เมื่อเราได้กรอบทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะมาใช้ตัวขอบนะครับ ค่อยๆเล็มแต่งอีกครั้งนึงครับ ให้ดูกลมดูมนให้เข้ากันนะครับ เพราะช่วงด้านบนนะครับ ผมบางนะครับ บางทีใช้บาเล่นตัวใหญ่ครับ เราหวีไปปุ๊บมันไปตามหวีนะครับ แต่แต่งทรงยากนะครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยนใช้ตัวขอบนะครับ ตัวนี้มันค่อนข้างคมนะครับ แล้วมันจะกินผมได้ดีนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะแต่งให้ดูกลมๆนะครับ มันจะเข้ากันดีที่สุดนะครับ ในความคิดของผมนะครับ ผมรีบ คือถ้ารีบมันได้ทรงไม่ สวย อันนี้ตัดยากอยู่แล้วเลย
เกิดมาจากไข่ใบเล็กๆ และ นี่คือต้นกำเนิดเรื่องราวของผม ผมจึงได้ชื่อว่า สเปกเกิลส์ 80
แม่ผมเป็นทาโบซอรัส แม่มีลูกอยู่4 ตัว ลูกชาย10 ขวบคริส ฝาแฝดหญิง6 ขวบ และผมช่วยด้วยนะ มันคงวิเศษถ้าได้เป็นแม่ของพวกเขา ตอนนี้ แผนการร่วมของ
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
แต่ถ้ากินง่ายมันต้องใส่น้ำ
ก็การแต่งด้วยมีดโกนนะครับ
กิน ต้ม สมุนไพรมันเยอะ
ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆมากนะครับ
พอก็
ที่ติดตามรับ
แล้วมากินข้าว
ถึงยังไงมันก็ไม่เข้าท่า
ชมนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
คริสก็ไม่แตกต่าง <laughs> เป็นน้องสุดท้องแสนลำบากจริงๆ <laughs> แต่ผมก็ยังปลื้มที่ได้เดินเล่นไปกับพี่ชายและพี่สาวสำหรับไดโนเสาร์ขี้สงสัยมันเต็มไปด้วยเรื่องน่าสนใจ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอเคเรียบร้อย